ปิดท้ายกันนะครับคุณผู้ชมครับก็พยายามเตือนกันอยู่บ่อยๆนะครับเรื่องของการถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับล่าสุดหลายๆคนน่าจะได้เห็นข่าวนะครับที่ท่านภรรยาของอดีตรองนายกอบจ.นะครับ ยิงตัวเองเสียชีวิตเนื่องจากว่าโดนมิจฉาชีพหลอกไป10 ล้านนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับก็มีผลสำรวจออกมานะครับว่าปี 2566 คนไทยถูกมิจฉาชีพโทรมาแล้วก็ส่ง SMS มาหลอกมากที่สุดในเอเชียนะครับ วูคอนะครับพบสถิติตลอดทั้งปี 2566 นะครับคนไทยได้รับสายจากมิจฉาชีพถึง 20 ล้านครั้งครับแล้วก็ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงจาก SMS เนี่ยมากกว่า 58 ล้านข้อความแล้วก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเฉลี่ยวันละประมาณ 200,000 กว่ารายครับรวมมูลค่าความเสียหายสะสมเนี่ยกว่า 53,000 กว่าล้านบาท สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะทางกสทช.เนี่ยถูกเรียกร้องว่าขอให้ช่วยตรวจสอบดูว่าปัญหาการหลอกลวงสอดคล้องกับเสาสัญญาณตามชายแดนหรือไม่เพราะว่าหลายครั้งที่มีการร้องเรียนเรื่องของการทำความผิดอาชญากรรมออนไลน์บริเวณชายแดนพบว่ามีการลักลอบใช้สัญญาณโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยก่ออาชญากรรมทั้งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์แล้วก็พนันออนไลน์นะครับโดยเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับทางเจ้าหน้าที่ของกสทช.เนี่ย ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบชายแดนจังหวัดตากโดยใช้เครื่องตรวจวัดสัญญาณโทรศัพท์บริเวณชายแดนไทยเมียนมานะครับที่อำเภอพบพระอำเภอแม่สอดแล้วก็อำเภอแม่ระมาดพร้อมทั้งสำรวจเสาสัญญาณพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังคงหันหน้าไปทางฝั่งประเทศเมียนมาครับพื้นที่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงแต่ผู้ประกอบการค่ายมือถือต่างๆได้มีการปิดสัญญาณตามคำสั่งของกสทช.แล้วรวม 84 เสาที่ขออนุญาตติดตั้งถูกกฎหมายนะครับล่าสุดทางกสทช.ก็ลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจอีกครั้งหนึ่งกำชับผู้ประกอบการให้รื้อเสาตามแนวตะเข็บชายแดนทั้งหมดใน 7 พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เชียงของเชียงสายเชียงแสนเชียงรายอรัญญประเทศนะครับแล้วก็ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็ระนองนะครับให้แล้วเสร็จภายใน 30-45 วันหากไม่ปฏิบัติตามนะครับก็จะมีโทษแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตด้วยนะครับ